ท่านผู้ชมกำลังชมรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ทางททบ5นะฮะท่านทนายธนวินคะพวกเราอยู่กรุงเทพนะฮะกลัวว่าน้ำจะท่วม
น้ำจะท่วม
แต่มีบางที่เขาบอกว่าเมื่อไหร่ฝนจะตก
นะ
ยังมีอยู่นะฮะในพื้นที่ภาคอีสานค่ะที่อำเภอห้วยแถลงนะฮะจังหวัดนครราชสีมามีในส่วนของพี่น้องประชาชนนะฮะร้องเรียนเข้ามาที่รายการสนามเป้าบอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วนะฮะไม่มีน้ำจะกินจะใช้ส่วนน้ำที่มีก็ไม่อยากจะพูดเลยนะฮะว่ากลายเป็นน้ำแดงไปหมดแล้วนะฮะเรื่องนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะฮะมีตัวแทน มาร่วมรายการ2ท่านด้วยกันนะฮะท่านทนายธนวินท่านแรกนะฮะก็เป็นในส่วนของเจ้าของเพจห้วยแถลงนะฮะคุณนรินทร์โรจนวัฒธิกรค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ส่วนท่านที่2นะฮะเป็นตัวแทนชาวบ้านนะฮะที่ห้วยแถลงค่ะคุณณัฐชวกรหาญโกรธาค่ะสวัสดีทั้งสองท่านสวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ ค่ะต้องถามนะฮะทางคุณนรินทร์ที่เป็นเจ้าของเพจห้วยแถลงนะฮะว่า
ค่ะ
มีพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาแจ้งเข้ามาที่เพจเราเหรอคะ
ใช่ค่ะ เขาแจ้งเข้ามาที่เพจ
เขา เจอปัญหายังไงบ้างคะ
คือตอนแรกไม่รู้หรอก เพราะว่าเราอยู่ต่างตำบล ตำบลที่เราอยู่ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องภัยแล้งเรื่องน้ำ แต่ฝนก็ไม่ตกละค่ะ แต่คราวนี้มีพี่น้องอยู่ตำบลหนึ่งชื่อตำบลหลุงประดู่ค่ะแจ้งมาว่าแอดมินไม่มีน้ำใช้แล้ว
ค่ะ
ไม่มีน้ำใช้จริงๆค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้เอาน้ำมาส่ง แล้วคราวนี้ บางหมู่บ้านประชากรเป็นพัน เขาเอาน้ำมาส่ง 2-3 ถังมันไม่พอใช้
งั้นก็ต้องไปถามนะว่าในพื้นที่นั้นเนี่ยเขาใช้น้ำของที่ไหนเพราะโดยตามหลักการนะท่านผู้ชมท่านทนายท่านธนวินก็คือหนึ่งเราจะมีหน่วยงานที่ดูแลน้ำก็คือการประปาส่วนภูมิภาค
ค่ะ
เนาะสองก็คือจะเป็นประปาหมู่บ้านอันนี้คือท้องถิ่นดูแลเอง
ค่ะ ค่ะ
สามก็คือประปาเอกชนไปเลย
ค่ะ
นะฮะก็คือต้องซื้อหากันแต่ว่าในพื้นที่ที่เป็นปัญหานี้ขึ้นกับการประปาไหนคะท่าน
ใช้ทั้งประปาหมู่บ้าน น้ำบาดาลนะคะ แห้งหมด น้ำบาดาลก็สูบไม่ขึ้นละ อันนี้ก็คือเป็นสภาพของน้ำที่มาจากแหล่งผิดประปาในหมู่บ้านก็คือแดงจัดแบบนี้แล้วก็ขุ่นค่ะคุณปุ๊กเดือดร้อนมากชาวบ้านบางหมู่บ้านเขาต้องใช้น้ำแล้วรอไม่ไหวก็ต้องใช้แดงๆขุ่นๆแบบนี้เลย
อ๋อ ค่ะ โอ้
เสี่ยงต่อสุขภาพมากๆ
อย่างนี้ก็ต้องไปแกว่งสารส้มกันเลยไหมคะ
แกว่งสารส้มเนี่ยทางผู้ใหญ่บ้านดีมากเลยค่ะ พยายามนอกจากจะหาถังไปเก็บน้ำสำรองให้แล้ว ก็ยังไปพยายามยืมสารส้มบ้าง ไปหางบซื้อสารส้มบ้าง จนหมดแล้วค่ะ
ไม่มีงบซื้อสารส้มแล้ว
ไม่มีงบแล้วค่ะ ก็ใช่ค่ะ ต้องบริหารจัดการกันตามสภาพ ถังด้วยค่ะ ถังก็ไม่มีค่ะหมู่บ้านคนเป็นพัน
ค่ะ
มีถังอยู่แค่ไม่กี่ถัง เราต้องการทั้งผู้เชี่ยวชาญคนมีความรู้ไปช่วยแนะนำว่าทำยังไงน้ำจะใสได้บ้าง
แล้วกรณีนี้อบต.เขาได้ช่วยเหลือลูกบ้านกันยังไงบ้างไหมคะ
นำรถน้ำนะคะ นำรถน้ำไปเติมอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง
ครับ นั่นน่ะ
ซึ่งไม่พอนะคะคุณปุ๊ก
อ๋อ ไม่พอใช้ใช่ไหมอย่าง
ไม่พอใช้
ครับไม่พอครับ
น้องณัชวกรอยู่ในพื้นที่เลยใช่ไหมคะ
ครับ
นอกจากมีรถน้ำมาเติมให้แล้วมีหน่วยงานไหนมาช่วยอีกไหมคะ
ก็
ทรัพยากร
ทรัพยากรน้ำเขต5ครับก็ลงมาช่วย
ค่ะ
ครับ
แล้วพอไหม
ไม่พอครับอย่างเช่นถังน้ำก็ บางส่วนบางถังก็แตกเพราะว่า เป็นถังที่หยิบยืมมาจากหมู่บ้านข้างๆด้วยอะครับ
เราจะเอาที่ไหนไปคืนเขาเลยเนี่ยทำหมกแตกอีก
เพราะ
ใช่
เนาะโอ
ครับ
้
ใช่ค่ะน้ำ
อ่ะฟัง
ถังน้ำก็
ค่ะ
แล้วก็
ไม่พอครับ
น้ำมันบาง
ถังก็ไม่พอไอ้ที่มีก็แตกอีกนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมชีวิตทำไมจะขนาดนั้นท่านทนายธนวิน
ค่ะ
ทางรายการเราประสานงานนะฮะไปยังผอ.กองช่างอบต.หลุ่งประดู่นะฮะท่านผอ.สาธรพลเยี่ยมอยู่ในสายค่ะผอ.สาธรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสาธร พลเยี่ยมครับ
ค่ะผอ.คงรู้เนาะน้ำไม่พอใช้น้ำที่มีก็แดงท่านนายกสั่งการยังไงบ้างอะผอ.สาธร
ครับคือของเราช่วงประมาณวันที่14 19เนาะถึง19นะคือช่วงนั้นปุ๊บเนี่ยเราจะรื้อระบบของประปา เราล้างระบบประปาซึ่งน้ำตรงนั้นมันจะขาดมากเราก็เลยประสานไปยัง สำนักทรัพยากรน้ำภาคที่5ทางสำนักก็ ให้ความอนุเคราะห์รถมา2 คันนะครับก็มาช่วยวิ่งอยู่ประมาณ6 วันนะครับ
ค่ะ
วิ่งอยู่ประมาณ6 วันเราก็ เราพอเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้แล้วก็มี ทำสูบบาดาลของเรามันน้ำใต้ดินของเราจะใช้ได้อยู่ประมาณ2 ชั่วโมงเนาะ เสร็จแล้วก็น้ำต่อวันเนี่ยหมู่ 4เนี่ยมันจะใช้อยู่ประมาณ21,000 กว่าลิตรนะครับต่อ1 วัน
แสดงว่าตอนนี้น้ำไม่พอใช้ใช่ไหมคะท่าน
ครับผลิตน้ำของเราผลิตน้ำประปาของเราผลิตได้วันละ100 ลูกบาศก์เมตรก็ประมาณ 10,000 ลิตร
แล้วลูกบ้านทั้งหมดประมาณกี่คนคะ
ลูกบ้านทั้งหมดนะครับลูกบ้านของนกกูศิลาขันอย่าง400ประมาณ434 35 คนครับ
โอ้โหแล้วจะพอใช้กันเหรอคะอยู่กันเยอะขนาดนี้ไม่น่าจะพอนะท่าน
ก็คือตอนนี้เราก็ผลิตน้ำได้วันละ 10,000 ลิตรแล้วเราก็รถของเราวิ่งได้วันละรถเราเที่ยวหนึ่งเราได้ 4,000 ลิตรแล้วก็วิ่งวันเฉลี่ยแล้ววันหนึ่ง4 ถึง 5 เที่ยวนี้ก็เพียงพออยู่ครับ
พอเหรอคะพอไหมเดี๋ยวต้องถามลูกบ้านสรุปพอไหมท่านผอ.กองช่างบอกพอแล้วชาวบ้านใช้พอไหมไม่เอาใช้สบายนะเอาใช้เท่าที่จำเป็นก่อน
ครับ ครับก็เอาใช้
เดี๋ยวท่านผอ.สาธรฟังชาวบ้านว่าสักนิดหนึ่งเชิญค่ะ
ไม่
ครับ
พอใช้ครับไม่พอเพราะว่าบางครั้งก็มีชาวบ้านบางส่วนที่เขาไป เอาน้ำที่ถังน้ำที่ทางอบตเตรียมไว้ให้อะครับ
อือหือ
ครับ
บางหลังก็เขาก็ไม่ได้น้ำกลับไป ครับ
น้ำหมดก่อนเหรอคะ
ใช่ครับน้ำหมด
เอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวฟังจากท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับว่า
อ๋อ จ้ะ
พอหรือไม่พอนะครับให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนบอกนะครับ
อ๋อได้ คือถ้าตรงไหนพอเราก็ดีใจตรงไหนไม่พอจะได้เติมเนาะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ใหญ่อยู่ในรายการอยู่ในสายด้วยแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ครับสวัสดีครับผมมนูศักดิ์แสงสุขผู้ใหญ่บ้านกู่ศิลาขันหมู่ที่4ครับ
จ้ะหมู่สี่เนาะผู้ใหญ่มนุษย์ศักดิ์ลูกบ้านเราได้น้ำเพียงพอใช้ไหมหรือขาดเหลือตรงไหนไหม จะได้หาคนมาช่วยเพิ่ม
พูดถึงการใช้น้ำของเราเราใช้ทั้งหมด3ระบบ ระบบที่1เราน้ำดิบที่ในอ่างเรามีอยู่ผลิต ระบบที่2เป็นระบบน้ำบาดาล ซึ่งมีบ่อบาดาล2บ่อและระบบ
ไหนบอกว่าบ่อบาดาลนี่เหมือนน้ำมันจะหมดแล้วตกลงมันมีน้ำอยู่ในบ่อบาดาลไหมฮะหรือไม่มีท่าน
มียังใช้ได้อยู่แต่ว่าปริมาณน้ำอาจจะไม่แรงแต่ว่าเราใช้ได้ครับ
อ๋อเหรอคะ
ยังใช้ได้มี2บ่อบ่อเดิมและบ่อใหม่ครับ
ค่ะแล้วที่บอกว่าน้ำเป็นสีแดงๆนี่ยังมีอยู่ไหมท่านแก้ปัญหายังไงครับผู้ใหญ่คะ
น้ำ เดี๋ยวคุยกับผอ.กองช่างทีหนึ่งครับขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ได้เรื่องน้ำแดงต้องให้ผอ.กองช่างนะท่านผอ.กองช่างสาธรคะ
ครับคือตอนนี้คือช่วงที่มันน้ำไม่พอนะครับท่านนายกก็ได้นำรถไปเปิดร่องน้ำนะครับเปิดร่องส่งน้ำเข้ามาเพิ่มเติมนะครับส่วนแผนงานต่อไปก็คือตอนนี้เนี่ยผมทำโครงการนะครับสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับส่ง สูบส่งจากลำฉมวกมาถึงบ้านกู่ศิลาขันเนี่ยระยะทาง10 กิโลตอนนี้ผมเสนอโครงการผ่านไปยังท่านสสพื้นที่เขตนะครับท่านพลตรีไป เพื่อที่จะเสนอครม.สัญจรที่จะมาโคราชของเรานะครับ
อยู่ระหว่างกำลังเสนอเนาะ
ครับ
เอาละเดี๋ยวในส่วนนี้นะฮะเบื้องต้นนะฮะทั้งท่านนายช่างสำรวยนะฮะท่านผอ.ช่างแล้วก็ท่านผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคนะคะเราได้ประสานงานไปยังคุณสำรวยนะฮะอยู่ในสายกับเรานะฮะท่านผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคนะฮะสาขาพิมายนะฮะสวัสดีค่ะท่านผู้จัดการสำรวยคะ
ผม
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้จัดการได้ยินอยู่เนาะค่ะที่หลุงประดู่ค่ะน้ำไม่ค่อยจะเพียงพอใช้แล้วน้ำมีสีแดงๆปนด้วยการประปาส่วนภูมิภาคพอจะช่วยตรงไหนได้ไหมจ๊ะ
ครับครับเบื้องต้นทางประปาได้ส่งหน่วยงานส่งพนักช่างออกไปให้คำแนะนำ
อือฮึ
เมื่อช่วงที่เกิดภัยแล้งนะครับก็คือระบบมัน เล็ก ถังน้ำใสก็อยู่ประมาณครับ
อ๋อ
ถังน้ำใสนี่อยู่ประมาณสัก100 คิว
ค่ะ
แต่ว่าขนาดเนี่ยก็คือแหล่งน้ำดิบมันความขุ่นมันค่อนข้างมาก
อืม
ประมาณ369
ค่ะแล้วมันมีวิธีแก้ยังไงไหมท่านผู้จัดการสำรวยมีวิธีแก้ยังไงไหมฮะตอนนี้เรามีสายผอ.กองช่างอบต.หลุงประดู่อยู่ด้วยเขาจะได้ไปทำตามชาวบ้านจะได้ใช้น้ำดีขึ้นนะคะ
อยู่ถึงที่ คือเบื้องต้นเนี่ยเบื้องต้นผมได้ไปทีหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดหาว่ามันยังไม่ดีขึ้นน่ะ ทางประปามันก็ยินดีกลับไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพราะว่า น้ำแต่ละวันนะคุณภาพอย่างช่วงนี้มีฝนตกลงมา
อ่ะ
มันจะไม่เหมือนเดิมมันนะ
โอ้ถ้าอย่างนั้น
ต้องไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ไม่มีปัญหานะครับประปายินดีต้องยินดีให้ความร่วมมือนะครับ
งั้น ขอเมตตาเลยนะเดี๋ยวท่านผู้จัดการสำรวยช่วยกลับไปที่หลุมประดู่อีกสักรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับขอให้ผู้ใหญ่แจ้งมาครับทางประปายินดีครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะท่านผอ.สาธรคะ
ครับผม
ให้ผู้ใหญ่แจ้งไปที่การประปานะฮะผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคเดี๋ยวดิฉันจะให้มือถือหลังไมค์เลยนะฮะเขาจะได้มาช่วยดูคุณภาพน้ำให้อีกทางหนึ่งดีไหมท่านผอ.สาธร
ครับเดี๋ยวผมจะทำหนังสือไปด้วยของทางสำนักงานไปเลยครับผม
เนาะนี่การประปาส่วนภูมิภาคจะมาให้เร็วเลยนะฮะขอบคุณผอ.
ได้ครับ ได้
สำรวยถามในส่วนของลูกบ้านอภินารินทร์พอฟังตรงนี้เนี่ย
ขอบคุณมากนะคะ
คือช่วยอะไรได้ก็อยากให้ช่วยนะ
ใช่ครับ
คือช่วยแก้ 100% ไม่ได้ก็เอาไปสัก20 30 40ก่อน
ก็ดีใจมากแล้วค่ะค่ะ
นะฮะ ตัวทั้งสองท่านอยากให้เพิ่มเติมการช่วยเหลือยังไงอีกไหมคะจะได้บอกทางผอ.สาธรนะฮะ
เรื่องถังน้ำ
คือเรื่องถังน้ำอะครับพอดีอยาก ถ้าขอได้อะครับอยากได้ถังน้ำเพิ่มให้ชาวบ้านนะครับ
อ๋อ
ถังน้ำแล้วก็ จำนวนรถที่ส่งน้ำให้กับชาวบ้านนะครับอยากได้เพิ่ม
เพิ่มหน่อยได้ไหม
ค่ะผอ.สาธรคะ
เพิ่ม เพิ่มเที่ยวรับส่งน้ำ
ครับผม
พอจะหาถังน้ำมาเพิ่มให้ชาวบ้านจะได้ไว้ใส่น้ำให้ชาวบ้านเขาไม่ต้องมาเอาน้ำแล้วไปรถเปล่า ไม่มีน้ำกลับไปพอเป็นไปได้ไหมท่าน
ครับ ได้ครับได้ครับท่านครับ
ได้นี่
ก็ครับทางรถน้ำก็ทาง สำนักทรัพยากรน้ำที่5ก็พร้อมที่ออกมาช่วยเหลือครับ
อ๋อค่ะแล้วในความเป็นไปได้ท่านอยากจะขอถังน้ำเขาสักกี่ถังคะท่าน
ก็ตอนนี้มันเฉลี่ยแล้วครับมันอยู่ประมาณ หมู่บ้านละ4 ถึง 5 ถังครับผม
แล้วปัจจุบันเรามีกี่ถังครับหมู่บ้านนี้
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะ ติดต่อที่ทางอำเภอก่อนนะครับว่ามีที่ไหนมั่งที่จะพอจะหยิบได้มาช่วยก่อนนะครับ
ค่ะค่ะเอาลองดูนะฮะเผื่อตรงไหนยังไม่แล้งก็ขอยืมถังน้ำมาอยู่ตรงแล้งเนาะ
ขอสารส้มเพิ่มด้วยนะคะ
ครับ
อ๋อท่านผอ.สาธรครับแล้วสารส้มนี่หายากไหมคะทางชาวบ้านเขาบอกอยากได้สารส้มไปแกว่งน้ำขุ่นด้วยอะค่ะ
ครับไม่ยากครับเพราะว่าตอนนี้ปุ๊บเนี่ยคือสารส้มเนาะมันตอนนี้ปุ๊บเนี่ยคือน้ำผลิตต่อวันเนี่ยมันสารส้มของเรากับเราก็พอสนับสนุนได้นะครับเพราะว่าคือผลิตแล้วเนี่ยคือมันระบบการจัดเก็บน้ำเนี่ยคือมันค่าไฟมันเยอะเพราะว่าน้ำมันขุ่นเสร็จแล้วเราต้อง
ค่ะ
ระบายน้ำทิ้งบ่อยนะครับซึ่งค่ายังไงตรงนี้ซึ่งทางหมู่บ้านรับยังไม่ได้ก็ทางอบตเราก็เข้าไปช่วยเหลืออยู่ครับ
ค่ะค่ะนะฝากท่านผอ.สาธรรายงานท่านนายกด้วยนะว่าขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าดิฉันจะโทรสัมภาษณ์ท่านนายกอีกครั้งหนึ่งดีไหมคะ
ดีครับผม
นะท่านผอ.สาธรบอกว่าดีนะ
ครับ
เราก็ต้องช่วยกันนะถามท่านทนายธนวินนะเวลาเราเห็นหน่วยงานราชการระดมความช่วยเหลืออย่างนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกดีมากครับดีใจแทนพี่น้องเลยเพราะว่าคือราษฎรเนี่ยประชาชนต่างๆเนี่ยบางทีเดือดร้อนเขาก็พยายามดิ้นรนช่วยเหลือตัวเองละแต่ถ้าหน่วยงานรัฐมา support ให้เอาถังน้ำเอานู่นเอานี่มาให้หรือพยายามส่งผมเชื่อว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็พยายามใช้น้ำอย่างประหยัดเขาก็จะดำรงชีวิตกันอยู่ได้ จนไม่ลำบากจนเกินสมควรนะครับ
เห็นด้วยนะ
ดีใจมากครับ
ใช่เพราะว่าชาวบ้านเขารู้อยู่แล้วว่าน้ำมันหายากนะใครจะกล้าใช้เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
นะบางคนบอกใช้น้ำหลายๆต่อด้วยนะทำทั้งหลายอย่างนะฮะน้ำบางคนก็แทบจะไม่อยากอาบน้ำเลยนะ <laughs> เก็บน้ำไว้ใช้ในที่จำเป็นจริงๆนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะ
น้ำแดงซักผ้าไม่ได้ด้วยต้องใช้น้ำ
ใช่ใช่
ขาวใสซักผ้า
ทุกอย่าง
เนี่ย
ประหยัดทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
นะเห็นอกเห็นใจกันเนาะเดี๋ยวตรงนี้อาทิตย์หน้าทางรายการก็จะติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งแต่ต้องขอบคุณทางการประปาส่วนภูมิภาคนะฮะท่านผู้จัดการสำรวจเมื่อกี้นี้แล้วก็ขอบคุณทางอบต.ห
ทุกอย่าง
ลุงประดู
ลุ่งประดู่ที่จะประสานงานให้ก็ฝากทางพี่นรินทร์นะฮะเพจนี่เลยค่ะ
ค่ะ ห้วยแถลง
ห้วยแถลงนะฮะนี่เจ้าของเพจห้วยแถลงก็เมื่อกี้นี้เราเซ็น
ค่ะ
MOU ในใจกันแล้วนะฮะบอกว่าถ้าเกิดชาวบ้านแถวห้วยแถลงนะแถวโคราชใครมีปัญหาลำบากเดือดร้อนเนาะแถวอีสานแจ้งเพจนะฮะห้วยแถลงก็เหมือนแจ้งสนามเป้าบรรเทาทุกข์
<laughs> ค่ะ แถวอีสานค่ะ มาเลยค่ะ โหยินดีขอบคุณมากๆค่ะ
นะเมื่อกี้นี้เราแลกไลน์กันแล้วนะฮะไลน์ส่วนตัวกันเลยบอกพี่นรินทร์มีอะไรส่งไลน์มานะถ้าช่วยประชาชนนี่ถึงไหนถึงกันเนาะ
ขอบคุณมากๆค่ะ เอามาเลยค่ะ เต็มที่ค่ะเต็มที่ค่ะ
ครับ
ค่ะต้องขอบคุณนะฮะทางเพจห้วยแถลงนะฮะพี่นรินทร์แล้วก็ขอบคุณตัวแทนชาวบ้านน้องณัฐชวกรด้วย
ครับ
ค่ะ
นะฮะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพื้นที่ไหนมีปัญหาขาดแคลนน้ำอีกก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวตอนนี้ใครมีปัญหาอยากปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายติดต่อได้นะฮะท่านทนายธนวินคะ
ครับที่เบอร์นะครับ 0817159551 0817159552 และ 0817159553 ครับ
ค่ะแล้วก็ช่วงหน้านะฮะมาติดตามค่ะปรึกษากันเรื่องข้อกฎหมายนะคะอยู่คอนโดค่ะแต่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางมากกว่าปกติเพราะมีบางคนไม่จ่ายกันนะฮะติดตามได้ในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ช่วงหน้าค่ะ เป็นหนี้นอกระบบหาทางออกไม่ได้สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหนี้นอกระบบติดต่อ 081-715-9551 ถึง 3ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ